วางขอโทษจ้ะกวางสองตัวอันไปยืนอยู่หน้าบ้านมีพ่อใหญ่หนึ่งนั่งอยู่กวางสองตัวก็ไปเล่นน้ำแหม
Mommy.
จ้าลูกสวัสดีค่ะพามาชมวิว
Mom.
Yes.
I see you.
Oh.
Hold on, we'll take pictures.
Yeah. สวยงามจ้าวิวลูกสาวข่อยขึ้นไปอยู่เทิงพุ่นล่ะ
Take a picture.
ว้าวสวยจังเลยลูก
Mom, look at flowers.
อ่าฮะมามี
Wait, take a picture of the flowers dead me.
เย่มามีกำลังมากุหลาบอู้ดอกกุหลาบป่าดอกกุหลาบหินนั่นนี่กี้
Mom, try to come up. Here. Let me show you how I got up.
โอเคมามีมาแล้วมามีมาแล้ว
No, no, no. So I go like.
ว้าวสวยสวยจ้าสวยสวยวิว
Wait, my one that one.
อ่ะฮะระวังระวังลูกระวัง
Daddy, so once when we had specials, our teacher, like before we had specials, like one minute before specials, she gave us gum, and then um, had a treat, and then when um when
วิวสวยค่ะจ้าทะเลล้อมรอบเบิ่งติ ล่ะ
our mouse, so um, Miss Wallace, one of our teachers,
บ่มักอย่างเดียวคืออยู่ทะเลนี่มันมันโล่งจ้ะไก่ทะเลอยู่ติดทะเลนี่อู้ลมหนาวเย็น
It's so easy to get up here.
จ้าลูก
Wait, I'm gonna go down on the edge.
มาจากไปไปชมวิวนำกันพุ่นน่ะโอ้ยก็ก็เลยสิตกตายมันมีกลัวลูกมันมีกลัวมันมีตก
Mommy, you just.
โอเคมันมีอยู่ตรงนี้แหละ
Oh my gosh. I'm gonna basically I'm gonna like Mom, try.
ทำไม
Here, Mom, here's a trick to get down over here. Come on, Mama. Come over here.
อือฮึ
Mom. Over here.
มามีไปไม่ได้ลูกแว่นตามามีมันไม่เอา
Mom.
เดี๋ยวมีจะถ่ายรูปเดี๋ยวจะไปหา daddy กันไหมลูก daddy พาลูกไป
Mom, I already went over there.
เหรอ
Oh, spray paint.
โอ้รูปอะไรเนี่ย
Mom, I'm gonna try to climb up.
โอ้เจ็บเข่า
Mom, can you come over here? Can I show you something?
โอ้ขาบ่ดีแล้วลูกเข่าแล้ว
Mom, I'm gonna try to get... Mom, okay, can you do a video of me going up there?
โอ้ be careful นะลูกนะระวัง
I'm gonna try. Hey, hey, hey!
โอเค โอเคหมอมีนั่งมีเจ็บเข่ามีเดินไม่ได้แล้วลูก
Hey, I don't want you to come. Yeah, I did it. I did it.
Good. ว้าววิกกี้เก่งมากลูก ระวังค่ะ เก่งที่สุด
Mom, you didn't actually even see, so.
Sit on the
What? Do you watch me? Because you didn't even see.
มันไม่มี
Can I do it again so you can see? Because you looked over there. And you didn't see in real life. Okay, so I started. Now that Mommy saw it in real life.
Yeah.
Mom, I love this place so much.
โอเคมันมีก็ชอบมันวิวสวยมากเลยลูก So beautiful, Daddy. ชอบก็กดไลค์กดแชร์รจนาให้ด้วยจ้า ฝากไว้เท่านี้จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งจ้ะ ไปเที่ยวอีกเกาะหนึ่งจ้ะโอเคจ้า บ๊ายบาย
Mom.
จุ๊บจุ๊บโอเคโอเคปะกลับมาได้แล้วมันไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
Uh-huh, because that pole that bended down, that means stop.
เออ เห็นบ่กวางจ้ากวางมันเข้ามาในบ้านคน นี่ล่ะตอนแรกที่บอกว่าอัน มีพ่อใหญ่เลานั่งอยู่หน้าบ้านกวางสองตัวนี่ไป say hello อะโอ้ย บ้านติดเขานี่ดีเนาะมีกวางมาเล่นนำอ๋อ